ตามระเบียบจะทำหนังสือขอผ่านอย่างนี้ได้ไม่ใช่ตรงถึงตรงนั้นไม่ได้ถูกต้อง ตามระเบียบจะทำหนังสือ
ผมอยากให้พวกเรา ที่จะลงทำงานในสนาม มาเป็นครูเขา ผมเดาว่าไม่เกินปีครึ่งคุณจะผ่าน ที่เป็นแบบเก่งๆนะครับ โปรแกรมเราไปสอบชิงทุนไปเมืองนอก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้เราเดินทางมากันที่มหาวิทยาลัยคอกหมูของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดชลบุรีค่ะภายใต้การนำของอาจารย์วิวัฒน์ ศัลยกำธรประธานมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นตามแนวคิดคืนชีวิตให้แผ่นดินค่ะ แหล่งเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติและเกษตรอินทรีย์ที่มหาวิทยาลัยคอกหมูแห่งนี้เปิดอบรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเรียนรู้หลักของความพอเพียงการยึดมั่นในอุดมการณ์และการถ่ายทอดความรู้ตามหลักทฤษฎีเพื่อนำไปสู่การเป็นผู้ให้ต่อไปค่ะ
ที่จะลงทำงานในสนาม มาเป็นครู
อาจารย์วิวัฒน์เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางของเหล่าบรรดาปราชญ์ชาวบ้านในเมืองไทย ในนามของอาจารย์ยักษ์ อดีตข้าราชการที่เคยรับใช้ใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการจดบันทึกพระราชดำริจัดทำแผนสนองพระราชดำริติดตามประเมินผลและประมวลผลงานสนองพระราชดำริของหน่วยงานต่างๆถวายรายงานและอีกหลายโครงการตามทฤษฎีอันเนื่องมาจากพระราชดำริก่อนจะลาออกมาเพื่อดำเนินรอยตามและพิสูจน์ทฤษฎีจนสำเร็จกลายเป็นโรงเรียนสอนปราชญ์ชาวบ้านแห่งหนึ่งและในวันนี้อาจารย์ยักษ์ตัดสินใจเปิดโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยเพื่อสอนการดำเนินวิถีชีวิตอย่างยั่งยืนตั้งแต่ระดับประถมถึงปริญญา ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์วิวัฒน์ ศัลยกำธรค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เดินทางมานี่กำลังมีการจัดกิจกรรมอบรมหรือว่ายังไงคะอาจารย์
เป็นการประชุมผู้ปกครองเด็ก
ค่ะ
เล็กครับผู้ปกครองนักเรียนปูทะเลน้อย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย หรือศูนย์การเรียนกสิกรรมธรรมชาติเหมือนโฮมสคูลเนี่ยครับ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มีพระบัญญัติใหม่ให้ ให้ประชาชนเนี่ยจัดการศึกษาตัวเองได้
ค่ะ
สอนเฉพาะลูกตัวเองเฉยๆก็ได้นะเรียกว่าศูนย์
อืมโฮมสกูล
เรียกว่าบ้านเรียนภาษาไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งก็เรียกโฮมสคูลบ้านเราเรียกบ้านเรียน
ค่ะ
ถ้า จัด เกินกว่าลูกตัวเองรับคนอื่นมาด้วยก็เรียกว่าศูนย์การเรียน
อือฮึ
นะของเราก็ตั้งชื่อของเราเป็นโรงเรียนแบบเราคือโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย
ค่ะ ปูทะเลมหาวิทยาลัยมีความหมาย
ได้มาจากหนังสือพระมหาชนกนั่นแหละ
ค่ะ
คือในมหาชนกเนี่ยบอกว่า สังคมเนี่ยมันเหมือนต้นมะม่วงถูกทำลายหมด
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะคนโง่เขลาอ่ะ
อืม
เกิดถ้าจะให้สำเร็จก็ต้องตั้ง ศูนย์ฝึกอบรมให้เบ็ดเสร็จให้ชื่อว่าปูทะเลมหาวิทยาลัย เราก็ตั้งเรื่องนี้มาตั้ง
อืม
สิบเจ็ดสิบกว่าปีละ ตั้งแต่ละอบรมเฉพาะประชาชนทั่วไปหลักสูตรสั้นยาวสุดไม่เกินสามเดือน
ค่ะ ค่ะ
แต่งวดนี้ไปขออนุญาตกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ตั้งเปิดหลักสูตรตลอดเลยครับตลอดชีวิต คือประถมมัธยมเนี่ย
อืม ค่ะ
ประถมไปขออนุญาตเขตหนึ่ง
ค่ะ
ชลบุรีเนี่ย ท่านก็อนุมัติให้ตั้ง
ค่ะ
ส่วนมัธยมไปขออนุญาตเขตสิบแปดชลบุรีระยอง
ค่ะ
คือเขตสิบแปดอยู่อยู่ระยองแต่คุมสองจังหวัด
ค่ะ
เราก็ได้รับอนุมัติมาทั้งสองเขตก็ตั้งโรงเรียนประถมขึ้น
อืม
หลักสูตรอบรมชาวบ้านธรรมดา หนึ่งวันสามวันห้าวันหลักสูตรนักศึกษามาฝึกงานหนึ่งเดือน
ค่ะ
สามเดือนยังมีอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าที่เปิดใหม่ <coughs> ปีนี้เพิ่งเปิดมาได้ปีเดียวก็คือ โรงเรียนเราเรียกว่าโรงเรียนปูน้อย
ค่ะ
คือเด็กการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองประถมมัธยมจริงตั้งใจจะเปิดแต่อนุบาลตอนนี้ยังไม่ไหว <laughs> อนุบาลไม่มีคนดูแล
ก็คือว่าเด็กเขาก็ยังไปเรียนโรงเรียนได้ตามปกติหรือว่ายังไงคะอาจารย์หรือไม่ไปเลยเรียนที่นี่ที่เดียว
ไม่ไปแล้ว เรียนที่นี่เลย เหมือนกับเรียนโรงเรียน รัฐเพราะนี่คือโรงเรียนหนึ่งของรัฐ
อืมค่ะ
แต่ไปรัฐรับรองเป็นโรงเรียนเอกชนอยู่ภายใต้เหมือนลูกของเขตเขตหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรงเรียนที่ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
เขตหนึ่งก็มีร้อยกว่าโรงเรียน เขตก็นับเนี่ยเป็นหนึ่งโรงเรียน
ค่ะ
ที่เขตก็จะดูแลหางบประมาณมาสนับสนุนเหมือนโรงเรียน
ค่ะ
เหมือนโรงเรียนเซนคาเบียเหมือนโรงเรียน เอกชนทั่วไปเหมือนโรงเรียนวชิราวุธอย่างเงี้ยเป็นโรงเรียนเอกชนธรรมดานี่แหละ
อืม ค่ะ
แต่ถือเป็นเทียบกับโรงเรียนเอกชน
อืม
รัฐบาลก็จะมีงบสนับสนุนให้ต่อหัวในสูงกว่าโรงเรียนรัฐ
ค่ะ
เพราะเอกชนต้องจ่ายค่าใช้จ่ายสร้างตึกเอง
อืม
หาเลี้ยงเองจ้างครูเองอะไรเงี้ยเงินจะเงินสนับสนุนจะสูงกว่าโรงเรียนรัฐประมาณสองเท่ากว่า
ค่ะ
ต่อหัวนะครับ
ค่ะ
คือถ้ามีนักเรียนมามา มาเข้าเขาก็จะสนับสนุนมา
ตอนนี้
แต่ว่าการศึกษามันไม่มีกำไร
อืม ค่ะ
แต่เราตั้งมาปีกว่าแล้วยังไม่ได้เลยนะ <laughs> รัฐก็ยังไม่มีตังค์ให้
หลักสูตรพื้นฐานที่เด็กๆเขาจะต้องเรียนจะเป็นเรื่องอะไรคะ
หลักสูตรที่นี่ก็จะเน้นสี่เรื่องเป้าหมายชัดเจนที่สุด
ค่ะ
คือวัตถุประสงค์ของการตั้งโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยหรือที่
ค่ะ
ตามหนังสือราชการนี่คือ ศูนย์การเรียนกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยมีวัตถุประสงค์อยู่สี่ข้อ
ค่ะ
คือเราเห็นผมเคยเขียนบทความเรื่องนี้ทำเรื่องนี้มานานแล้วว่าสังคมไทยเนี่ยระบบการศึกษาไม่สามารถสร้างวินัยให้เด็กได้
อืม ค่ะ
เราก็จะเอาเรื่องวินัยเนี่ยมาเป็นเรื่องหลักที่จะแก้ให้ดู สองมันทำให้เด็กพึ่งตนเองไม่ได้ยิ่งเรียนมากยิ่งเป็นภาระกับพ่อแม่กับครู
อืม
เราก็จะเอาเรื่องพึ่งตนเองได้มันเป็นเป้าหมายที่สอง
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามเนี่ย เด็กจะต้อง ค้นหาตัวเองให้พบแล้วเชี่ยวชาญในสิ่งที่ตัวเองพบที่ฝรั่งก็เรียกว่า child center บ้านเราประกาศ
อืม
child center แต่ไม่เห็นมีที่ไหนทำเลยแล้วก็จะทำเรื่องนี้ให้ดู
ค่ะ อืม
ตั้งใจจะทดลองทำดูสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็แล้วแต่แต่ผู้ปกครองเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เอามาผู้ปกครองเขาเชื่อเขาเอามาเสี่ยงกับเราด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
ก็เรื่องที่สาม
วิธีวิธีการสร้างวินัยทำยังไงคะ
เรื่องที่สามและสุดท้ายเรื่องที่สี่ก็คือเราต้องสร้างให้เขาเป็นคนกตัญญูกตเวที
ค่ะ สำคัญมาก
ของเรารับมารุ่นหนึ่งเนี่ยหนึ่งโหล
อืม ค่ะ
เท่ากับคลอดลูกมาสิบสองคนเลยทีละโหล
อ๋อ
ก็ เราก็สร้างวัดขึ้นที่นี่นิมนต์พระมาอยู่
ค่ะ ค่ะ
โชคดีผม มีครูบาอาจารย์มีมีพระซึ่งจบปริญญาโทด้านบริหารการศึกษาพอดีเลย และท่านก็อยู่เมืองนอกมาเป็นสิบปีเป็นเป็นเชี่ยวชาญเรื่องการใช้กล้องเป็นช่างภาพของ
ค่ะ
จอร์จ ดับเบิลยู บูธมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยท่านก็เลยมา ดูแลทั้งสร้างวัด คือเครือข่ายเนี่ยบริจาคเงินกันซื้อที่ดินแล้วก็สร้างอาคารดินไว้หลังก็เลย
ค่ะ
ก็เอา ที่ดินเปล่ากับอาคารดินเนี่ยที่ซื้อเอาไว้สร้างเอาไว้เนี่ยคุณไก่สันหจุธา
อืม
ก็มาช่วยกันสร้างอาคารดินไว้กองทัพเรือก็มาช่วยกันก็เลยเอาเนี่ยมาเป็นวัด
ค่ะ
ก็มีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนโรงเรียนก็อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นกิจกรรมเรื่องวินัยก็พึ่งพระ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งต้องตื่นตรงเวลาสองต้องไปให้ทันพระเดินบิณฑบาต
อืม
เดินเยี่ยมเยือนชาวบ้านทำการศึกษาชุมชนด้วยการเดินตามบาทพระ
ค่ะ อุ้ยดีจังเลยค่ะ
เขาจะเห็นเขาจะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านเด็กคนนี้จะสำนึก
ค่ะ
แล้วเขาจะได้กินข้าวกับพระเขาจะสำนึกบุญคุณของชาวบ้านที่อยู่รอบนี้ที่หาข้าวมาเลี้ยงเขา
อืม
แน่นอนวินัยเขากตัญญูเขาจะเกิด
ค่ะ
เขากตัญญูต่อพระ กตัญญูกตัญญูต่อชาวบ้าน พอเขาเห็นชาวบ้านเห็นเด็กไปนอกจากมาใส่บาตรพระก็เอาข้าวมาให้เด็ก
อืม
เอาขนมเอาอันนู้นมาฝากเด็กเด็กนักเรียนเล็กๆของเราแล้วเด็กก็รู้สึกมีเด็กก็จะสัมพันธ์กับทาน
ค่ะ
ได้คุ้นคบคุ้นกับการให้
อืม
อันนี้ก็คือสร้างเป็นคนดีมีวินัยในข้อแรก
ค่ะ
ก็ใช้พระนั่นแหละเป็นคนสร้างครูก็เดินตามบาตรด้วย คือแสดงให้เด็กเห็น
ค่ะ
เมื่อครูก็กราบไหว้บูชาเคารพรับใช้ดูแลพระ นะพระก็เมตตา
ค่ะ
ตกลงทั้งครูทั้งนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันพัฒนาตัวเองไปด้วยกันทั้งคู่ พระก็สอนธรรมะ
อืม ค่ะ
คือเราเป็นฆราวาสไปสอนธรรมจะสู้พระไม่ได้หรอก แถมพระมีมีการศึกษาด้วยก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง
อืม
นี่คือสิ่งที่พระเจ้าแผ่นดินอยากให้เกิดท่านก็เรียกว่าบ้านวัดโรงเรียนอย่าทิ้งกัน
ค่ะ บวร
ปวนี่อย่าทิ้งกัน
ค่ะ
เราก็เพียรพยายามทำที่จริงเราไม่เก่งนะ
ค่ะ
เพียงแต่เราสู้เท่านั้นเองเราเพียรจะทำตังเราก็ไม่มีที่ดินกว่าจะได้มา
อืม ค่ะ
ก็โอ้ยเก็บตังกันอยู่หลายปีบริจาคกันมาเอาได้ที่ดินมา
อืม
จะได้อาคารได้กุฏิได้ที่ตั้งโรงเรียนมาเอาอาคารขยะอาคารแยกขยะของเราเนี่ยเอามาปรับพัฒนาเป็นโรงเรียนขึ้นอะไรเงี้ย
ตอนที่จะต้องเริ่มมาทำคนเดียวเนี่ยค่ะอาจารย์เราเริ่มต้นจากผืนดิน
อืม
มากมายขนาดไหน
ก็พื้นที่นี้มันมีที่ดินเลาะดินแล้งแห้งเป็นดานเนี่ยที่มันต้นไม้ขึ้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ขุดก็ไม่ไหวเนี่ยพี่ก็ไม่อยากให้ออกหรอก
ค่ะ
คือที่ที่บ้านเกิดผมก็ไปทำไว้แปลงนึง เจ็ดไร่
ค่ะ
ก็ปลูกป่าไปแล้วสร้างหนองน้ำสร้างโคกหนองนาโมเดลไปทำแบบ
อืม
คือประยุกต์เอาทฤษฎีใหม่ที่เขาเรียกกันนะทฤษฎีใหม่ที่เรียกผมก็นั่งคิดคิดเอ๊ะทำไงชาวบ้านจะเข้าใจนะ เวลาเราขุดดินเราก็ไม่อยากขุดสี่เหลี่ยมไม่อยากเรียกว่าบ่อไม่อยากเรียกอยากไม่อยากเรียกว่าสระ
อืม ค่ะ
อยากให้มันเป็นธรรมชาติมีตื้นบ้างลึกบ้างมี landscape
อืม ค่ะ
ชาวบ้านเขาเรียกอะไรเขาเรียกหนองเออก็ทำเป็นหนองแทนที่จะไปทำเป็นสระเพราะสระมันต้องสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือบ่อก็ต้องสี่เหลี่ยมถ้าหนองเออมันจะ มันจะเป็นธรรมชาติดีก็เลยไปขุดหนอง
อืม ค่ะ
จะดินไปทำอะไร จะไปถม ต้องมีความงามต้องมีศิลปะสิบปัญจะเอตมังคารมุตตมัง ต้องมีศิลปะจึงจะเป็นมงคล ก็ออกแบบเลยภูเขาต้องสามลูกมีหุบสองหุบ
อืม
แล้วก็เอาหินมาใส่ แล้วก็สูบน้ำขึ้นก็กลายเป็นน้ำตกโอ้มันก็สวยได้แค่ขุดหนองขึ้นตั้งสามสามโคกเท่านั้นแหละก็กลายเป็น
ค่ะ อืม
เป็นสามโคกกับหนึ่งหนองนี่ก็ไปทำที่บ้านเกิดแหละ กู้สหกรณ์ไปโอ้โหตอนนั้นใส่เต็มแม็กเลยมีเท่าไหร่กู้เต็ม <laughs> ใช้หนี้อยู่สิบปี ก็ไปกู้แล้วไปทำทำเสร็จปั๊บก็ปลูกป่าบนโคกในหนองก็จัดโอ้โหอย่างดีเลยปลูกผักเอากุ้งลงกุ้งผมสามตัวกิโลนะครับใหญ่เริ่มเทิมเลย
อืม โอ้โห ค่ะ
นะมันมีธรรมชาติมาอยู่กันไอ้ที่ไปซื้อมาใส่ก็ก็ส่วนหนึ่งไอ้ที่มันมาเองก็เพียบเลย
อืม
มาอยู่กันเดี๋ยวว่าแต่กุ้งหอยปูปลาหอยก็เยอะปูก็เยอะปลาก็เยอะ
คือเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยเหรอคะอาจารย์
ใช่ทำไปเรียนไปทำไปเรียนไปนี่แหละ
ค่ะ
อ่านหนังสือปั๊บพรุ่งนี้ทำคืนอ่านหนังสือพรุ่งนี้ทำสิ่งที่ท่านตรัสเอาไว้ที่บันทึกเอาไว้ไปอ่านมันลืม
อืม ค่ะ
หรือก็ไปอ่านอ่านอ่านก็ทำอ่านแล้วก็ทำ บางอย่างไม่ต้องอ่านเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอ่านแล้วจำจนโอ้โหทำมาเป็น
อืม
เป็นพันครั้งบางเรื่องไม่ต้องไปอ่านแล้วผมสอนหนังสือปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกสอนนักบริหารระดับสูง
ค่ะ
สอนมายี่สิบปีแล้วทีนี้ไม่เคยถือหนังสือเลย จำได้ทุกเล่มอ่ะมันทำมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งมันจะไปอะไร
ค่ะ อืม
สมัยก่อนต้องอ่านต้องศึกษาเอ๊ะท่านตัดที่นู่นเมื่อไหร่เมื่อต้องไปเปิดดูเราลองดูทำทำเออของอยู่ของกินของใช้
อื ม
ปลูกปุ๊บมันร่มเย็นได้ประโยชน์สี่อย่าง
ค่ะ
ไม้สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างโอ้ซึ้งเลยพอทำ
สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
พอไม่ทำเนี่ยไม่ซึ้งพอทำเนี่ยโอ้ยมันประโยชน์สี่อย่าง มันไม่ใช่ประโยชน์สี่ทำจริงๆมันประโยชน์สี่ร้อยอย่าง มันนึกถึงท่านบอกบรรพบุรุษท่านก็รู้วิธีการเหล่านี้ดีอยู่แล้วเราไปเรียนรู้จากท่านบรรพบุรุษไปเรียนรู้จากฝรั่งมาแล้วยังไง เจ๊งฝรั่งสิครับฝรั่งก็รวยพอไปเรียนจากเขาก็หลอกขายของ
ค่ะ
ไปเรียนแพทย์จากเขาเขาก็หลอกขายปุ๋ยเขาก็หลอกขายยาขายเครื่องมือ
อืม
คุณไปเรียนแพทย์บริษัทแพทย์ต่างประเทศรวยคุณไปเรียนเกษตรบริษัทเกษตรต่างประเทศรวยแปลว่าการจัดการศึกษาให้เป็นทาสเขาสิอย่างนี้
อืม
การศึกษาเหลวไหลเราจึงต้องมาตั้งการศึกษาแบบพอเพียงขึ้น มาตั้งโรงเรียนขึ้นประถมมัธยมยันปริญญาเอก
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเด็กกำลังเข้าปริญญาโทเราจะส่งฝีมือ งานของเด็กปริญญาโทเราประกวดที่หนึ่งของโลกให้ดู เราไม่ต้องการให้กระทรวงศึกษาธิการมารับรองเราเพราะว่ามาตรฐานต่ำเกินเกินเรา
ค่ะ อืม
นี่พูดแรงนะ แรงชัดท้าทายด้วย
อืม
ท้าเลย คอยดูฝีมือ ขอทำงานเด็กทำนาเราชนะ ชนะทั้งกระทรวงเกษตรเอาไหมล่ะ
ค่ะ
พาชาวนาลูกศิษย์เรา กับ เอาศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มาสิบคนกับเด็กเราสิบคน ลูกศิษย์เราทำนาแข่งกันดิเอาไหม ใครจะต้นทุนต่ำกว่ากันใครจะผลผลิตสูงกว่ากันใครจะอร่อยกว่ากันใครจะเก็บได้นานกว่ากันสุดท้ายแล้วมีกำไรรวยกว่ากันเอามันทุกอย่างแข่งมันทุกเรื่อง
อืม
ท้ามาตั้งสิบกว่าปีแล้วไม่เห็นมีใครกล้าเลย
ค่ะ ไม่มีใครกล้ามารับคำท้าอาจารย์
ถ้าพวกเราแพ้เราจะยกที่ เราไม่มีอะไรมากมายเรามีแต่ที่ดินถ้าเราแพ้เรายกที่ดินให้ไปเลย
ค่ะ อืม
ถ้าเราชนะเราไม่เอาอะไรจากคุณให้คุณลาออกพอแล้ว
อืม
มีใครกล้า อืมนี่ไงเราจึงกล้าหาญลุกขึ้นมาตั้งโรงเรียนแข่ง ไม่ได้คิดจะแข่งหรอกที่จริงอยากทำให้ดู
อืม
อยากให้โรงเรียนของรัฐนั่นแหละมาเรียนรู้ไปแล้วไม่ได้ไปแข่งอะไรเราจะไปแข่งอะไร
แล้วมีมาเรียนรู้ไหมคะอาจารย์โรงเรียนของรัฐ
มีครับโอ้เยอะ
ค่ะ
มีผู้ในการโรงเรียนระดับ ด็อกเตอร์นะครับมาเรียนกันตั้งสามสิบกว่าคนนะครับ
ค่ะ อืม
เยอะครับ กล้วยก็เหมือนกันนะ
อาจารย์ยักษ์เป็นผู้ทำอย่างนี้
สามสี่ใส่รหัสเรารักที่นี่ที่สุด
Lenovo วาย แซด สมาร์ทโฟนเหนือระดับที่สุดของประสิทธิภาพความเร็ว ไม่พลาดทุกการติดต่อ ด้วยความแรงขีดสุดระดับ สี่จี จาก TrueMove Edge พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษ TrueMove Edge มอบส่วนลดค่าเครื่อง สี่พัน บาท พร้อมรับเน็ตฟรี สูงสุด เจ็ดสิบสอง กิก เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ True Shop True Partner และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการทั่วประเทศ ถึง สามสิบ เมษายนนี้
รีบกินนะครับเดี๋ยวสาย
สำล้อ บางปีไปเปล่า
ไปลูก
ไม่ถึงครับ
ทุกคำมีความหมาย เราจึงร่วมรับผิดชอบแต่ละคำด้วยมาตรฐานในการผลิตวัตถุดิบให้สดสะอาด สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน เพื่อให้ทุกคำเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทุกชีวิต
หายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ
นักเรียนระดับประถมศึกษาของโรงเรียนปูทะเลมหาวิชาลัยเป็นกลุ่มปู่น้อยที่ได้เรียนรู้วิชาขั้นพื้นฐานและเน้นการปฏิบัติเรื่องความมีวินัยความอดทนและความกตัญญูกตเวทิตาโดยมีพระทำหน้าที่อบรมสั่งสอนระดับขั้นพื้นฐานที่สำคัญนั่นก็คือจิตใจที่มีคุณธรรมรวมทั้งครูผู้มีจิตอาสาจากผู้มีความรู้ด้านต่างๆเช่นวิศวกรรมให้เด็กได้เรียนรู้การสร้างบ้าน
มาเจอเจอกันอยู่เรื่อยๆนะ ก็มีบ้านฟางตอนนี้กำลังจะสร้างบ้านฟาง ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะคิดออกไหมว่าเอาฟางนิ่มๆเนี่ยที่เกี่ยวข้าวมาแล้วก็ รวมกันเป็นก้อนเอาเชือกมามัดเนี่ยมันจะสร้างบ้านได้ยังไง ตอนแรกครูกรก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็ มีผู้รู้นะครับพี่โจนเนี่ย ก็มาสอนตอนนี้ก็กำลังเรากำลังพยายามทำอยู่นะครับถ้าทำได้เมื่อไหร่ก็คงจะเป็น ตัวหนึ่งที่สอนพวกเรา แล้วก็อยากให้พวกเรามีส่วนมาร่วมด้วยเพราะมันจะเป็น หนึ่งคือเป็นที่พักของพวกเราด้วย ในเทอมหน้านะครับเพราะว่า อย่างที่เราเห็นอยู่ก็ที่พักที่อาศัยมันก็ค่อนข้างจะคับแคบเนาะ พูดง่ายๆว่ารุ่นที่สองเนี่ย จะเป็นรุ่นที่มาอยู่แล้วช่วยครูกรก่อสร้างโรงเรียนมากที่สุดเลยรุ่นนี้ เป็นรุ่นสร้างโรงเรียนนะครับ แต่มองหน้าเราผู้ปกครองเองก็น่าจะมาช่วยด้วยก็จะดี
โอเคค่ะ แล้วเราจะอยู่ด้วยกันนะ
เด็กตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งอะค่ะ แล้วมาทำสวดมนต์นั่งสมาธิหกโมงก็จะลงฐานงาน แล้วก็
ค่ะ
แบ่งกันไปเดินตามบาทพระอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็สี่โมงเย็นถึงสี่โมงเย็นเขาก็จะมาทำเวรทำอะไรเขา
นี้
ก็คาดหวังขอให้เขาดูแลตัวเองได้แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็เป็นคนดีพอแล้วค่ะ เขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วค่ะ
อือหือแต่ตัวเขาเองเขาชอบไหมคะกับการเรียนแบบ
ค่ะ ชอบค่ะ
อือหือ
อิสระดีเขาไม่ชอบไปไปอยู่ในห้องอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ในตรงนั้นนะคะ ก็มีวิชาชีวิตอะค่ะที่ทำงานลงฐานงานต่างๆ แล้วก็มีวิชาพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
ก็ห่วงค่ะ
เป็นเพราะเราห่วงด้วย
ห่วงถึงเอามาไว้ที่นี่อะค่ะ ต้องอยู่ข้างนอกก็สังคมข้างนอกน้ำวุ่นวาย
อืม
ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วหมดห่วงไหม
หมดห่วงค่ะ แล้วอยู่ในสายตาตลอดเลย
อาจารย์คะการสอนการสอนวิธีการเรียนรู้ตามแนวทางที่อาจารย์กำลังทำหลักสูตรอยู่เนี่ยระหว่างการสอนเด็กๆหรือว่าสอนคนที่อาจจะไม่ใช่คนที่จบปริญญาไม่ได้จบด็อกเตอร์กับการสอนคนที่เป็น
ครับ ครับ ครับ
<coughs> ระดับครูบาอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นคนที่มีความรู้อันไหนที่มันมีความยากง่ายกว่ากันคะอาจารย์ อาจจะ
คุณซ่อมบ้านเก่าที่มันผุพังอ่ะกับสร้างบ้านใหม่คุณว่าไหนง่ายกว่ากันล่ะ
อืม ค่ะ เออ
กับพวกที่มีความรู้ผิดๆมาเยอะไปลอกฝรั่งมากันเต็มเนี่ยไอ้พวกนั้นโอ้ยกว่าจะลื้อของเก่าออกทรมานมากเลยมันติดดื้อด้าน
สร้างบ้านใหม่น่าจะง่ายกว่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยิ่งเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คุณไปสอนยาก
ค่ะ
เราไม่มี ไม่มีด็อกเตอร์ไม่มีศาสตราจารย์เอาอะไรไปสอนเขา
ค่ะ
ที่จริงเรามีความรู้มากกว่าเขาตั้งเยอะแต่แล้วไม่มีใบ ใบขี้โม้เนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นคนที่แก้วเปล่ามาเราจึงง่ายมาถึงก็ตั้งปุ๊บก็ใส่เลยไอ้นั่นมาถึงก็เต็มนะเต็มแก้วมาเลย
ค่ะ อืม อืม เต็มแก้วแล้ว
เราก็ยกเทก็ไม่ออกติดเหนียวเทไม่ออกนะมาถึงก็นั่งเต็มแก้วอยู่เงี้ยมันจะไปใส่
แล้วต้องทำยังไงคะอาจารย์
ก็ปล่อยไปเป็นเหยื่อเต่าปลาไป ก็เขามาเรียนก็มาเมตตาเขาถ้าเขาไม่มาเราจะไปอะไรจากเขาเรา
อืม ค่ะ อืม
พอเขามีสวรรค์อยู่ของเขาแล้ว
ก็อยู่ที่เขาจะจะจะคิด
เขาก็
ปรับ
จมตายไปกับกับความรู้เก่านั่นแหละ
อือฮึ
ก็ต้องปล่อยไป
เพราะฉะนั้นการสร้างเด็กใหม่ๆขึ้นมาให้เขาได้เรียนรู้
จำเป็น จำเป็นครับ
เริ่มจากวินัยเลยอย่างที่อาจารย์บอกสำคัญมาก
ใช่ หนึ่งเป็นคนดีมีวินัย
ค่ะ
อาศัยพระอาศัยวัดเรามีวัดเราเองมีพระเราเอง
อืม ค่ะ
นะทำอะไรให้เป็นเออนี่แหละเรื่องใหญ่ ทำปุ๋ยเป็นทำดินดานให้เป็นดินดีเป็นทำ
อืม
พันธุ์ข้าวให้เป็นพันธุ์ดีเป็นทำผัก ให้เป็นพันธุ์อร่อยเป็นจะมีระบบรวบรวมเมล็ดพันธุ์อาหาร ทำกันเองเก็บเมล็ดพันธุ์คัดเลือกเมล็ดพันธุ์
อืม
breeding
ค่ะ
ฝรั่งเขาบอก breeding เรียนยากเราจะทำให้ดู คัดข้าวให้มันหอมกว่าเขาให้ดูคัดข้าวให้มันขาวเนียนกว่าเขาให้ดูเด็กก็ต้องคัดทำเป็นจริงๆ
อืม
ฝึก
อืม
อืม
ทักษะซะก่อนแล้วค่อยไป
ค่ะ
สรุปสาระไอ้สาระ skill skill เนี่ยสำคัญกว่า content
อืม ค่ะ
ถ้ามันมีมันทำตามตามมันจำอะไรไม่ได้เลยแต่
อืม
ผู้ใหญ่ทำอะไรก็ทำตามผู้ใหญ่ทำอะไรก็ทำตามทำตามจนชำนาญแล้วก็สรุปขั้นตอนมีเก้าขั้นตอน
ค่ะ
เด็กมันท่องไม่ได้หรอกครั้งแรกพอมันทำเป็นพอมันบอกมีเก้าขั้นตอนอ๋อขั้นตอนที่หนึ่งมันหลับตานึกออก
อ๋อ
ก็มันมีทักษะชำนาญแล้ว
ท่องจำ ค่ะ
ไอ้ท่องจำไอ้เรื่องหมูหมูสำหรับเด็กเรา
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ก็มันทำมันนั่งหลับตามนึกออกหมดอ่ะทำไมมันจะจำไม่ได้
อืม อืม
ฉะนั้นทักษะจึงมาก่อนสำหรับที่นี่ที่อื่นก็เอาสาระก่อนก็มีแปดหมวดสาระ
ค่ะ ค่ะ
เด็กท่องหมดเลยขั้นตอนการหุงข้าวขั้นตอนที่หนึ่งเอาข้าวมาใส่หม้อคัดหม้อที่ขนาดพอเหมาะสองเอาน้ำใส่ในปริมาณพอเหมาะแล้วซาวข้าวเทน้ำข้าวทิ้งขั้นตอนเด็กมันท่องได้แต่มันนึกภาพไม่ออกมันไม่เคยทำมันจึงหุงข้าวไม่เป็น
อืม อืมอันนี้ให้ลงมือทำ อืม
นี่ทำตามจนมันชำนาญแล้วก็มาอธิบายขั้นตอน
ค่ะ
เรียกว่าที่จริงมันต้องรู้ทั้งปริยัติและปฏิบัตินั่นแหละเขาปฏิบัติก่อนแล้วก็ให้ไปสรุปเป็นปริยัติได้
อืม
เช้าสายเช้าเช้ามืดนี่เน้นสร้างเป็นคนดีมีวินัยพอสายบ่ายเน้นลงมือทำปฏิบัติเน้นทักษะ
ค่ะ
และพอค่ำเน้นสาระสรุปสาระเช้าบรรยายบ่ายทำค่ำสรุป
อืม เช้าบรรยายบ่ายทำค่ำสรุป
ย่อๆอย่างนั้น
อืม
ประมาณนั้น มันก็จะเด็กก็เก่งก็พึ่งตนเองได้จริงสอง
ค่ะ
เชี่ยวชาญ คุณทำเป็นทุกเรื่องอ่ะ ก็เลี้ยงชีวิตได้เด็กจบป สี่ กับเราเนี่ยเลี้ยงชีวิตได้แล้วพ่อแม่โยนทิ้งมาเลยมันไปหากินได้แล้วมันสร้างบ้านเป็นอ่ะมันเป็นช่างเป็นสถาปัตย์
อืม ดีจังเลยอ่ะ
ไม่ไม่มีบัตรใบรับรองสถาปนิกก็เป็นสถาปนิกเอา
ค่ะ
ไม่มีวิศวกรก็เป็นวิศวกะสร้างบ้านดูได้กันแล้วกันเนี่ยอย่างเนี้ย ใช่ไหมเดี๋ยวจะให้เด็กสร้างบ้านให้สวยให้มันแข่งกับเขาด้วยสร้างบ้านให้มันสวยแข่งกับเขา
อืม ค่ะ
อย่าว่าแต่ไม้เลยครับ ดินก็ยังมาย่ำย่ำย่ำเอากวางใส่เอาดินพอกฟางเป็นบ้านได้เด็กกำลังจะทำหอพักสองชั้นด้วยฟางไม่ได้ทำให้ตัวเองอยู่ทำให้นักศึกษาชาวต่างประเทศมาอยู่กับเรา
อืม
นักศึกษาต่างประเทศลูกหลานท่านจิกมี่นี่
ค่ะ
สนใจเศรษฐกิจพอเพียงมากไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนถึงขั้นปฏิบัติได้ก็เลยสนใจจะมาเรียนที่นี่สี่คน ลูกหลานกษัตริย์นะครับ
อืม
หลานขององคมนตรีด้วย
ค่ะ
ของอะไรผมไม่ทราบเขาเทียบยังไงกันไม่รู้ ก็จะมาที่นี่จะมาอยู่เอาเดี๋ยวให้นักเรียนเราให้ผู้ปกครองเราช่วยกันสร้างหอพักให้สองชั้น
ทำให้ดู อืม
การันตีเย็นเพราะ
ค่ะ
ผนังทำด้วยฟางเนี่ยที่เรานั่งเนี่ย
ค่ะ
แล้วดินพอกทับเข้าไปอย่างนี้เป็นต้น
อืม
เด็กก็สร้างบ้านเป็น
ค่ะ
กินไม่ต้องห่วงหากินเป็นปลูกเป็นสร้างเป็นเลี้ยงเป็น สร้างป่าก็เป็นของใช้มันทำได้ตั้งแต่ยาสระผมยันยาล้างรถเคลือบผิวรถสวยงามเด็กเหล่านี้ต้องทำเป็นให้หมด
อือหือ
ใช่ไหม
สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของอาจารย์ยักษ์ คนที่เคยถูกหลายคนตั้งคำถาม และมองว่าเขาเป็นเพียงคนเพี้ยน
พออยู่ดีๆไม่ว่าดีแล้วก็อนาคตกำลังรุ่งโรจน์มากเลยรับราชการอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าดาราออกมาทำนา เท่านั้นไม่พอยังมาปลูกต้นไม้บนดินดานมาทำอะไรบ้าๆบอๆไม่ใช่คนปกติแล้วมานั่งปลูกไม้ป่าไม้สุงอะไรบนที่ดินดานมันจะเป็นไปได้มันนึกไม่ออกอะว่าทำไปเพื่ออะไรคนไม่เข้าใจ